Over Trade รวยแล้วเหลิง อิงเป็นคนนั้นมาก่อนค่ะ อิงสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นความจริงนะคะ คือการที่เรา Over Trade เนี่ยค่ะ แล้วถ้าเราทำตรงตามระบบเลยนะคะ มันปั้นพอร์ตมันได้กำไรค่ะ อิงได้กำไรเป็นแบบ 100% 200% ถอนกำไรตลอดก็เพราะการ Over Trade นะคะ แต่มันจะมีวันที่มันผิดทางค่ะ พอมันผิดทางปุ๊บนะคะ กราฟไม่ได้ตรงระบบ 100% แบบนี้ค่ะ น้องมีโอกาสที่จะทำให้เราพอร์ตแตกได้เลย ทีนี้พอหลังๆมาเนี่ยเราไม่อยากพอร์ตแตกละ overtrade ปุ๊บเนี่ยพอน้องผิดทางปุ๊บอิง cut ก่อนก่อนที่พอร์ตจะแตก สุดท้ายค่ะ เราเหลือเงินนิดเดียวค่ะ เพื่อที่จะไปปั้นพอร์ต 1 อาทิตย์เนี่ยรวยสัก 3 วันอีก 2 วันปั้นพอร์ตนะคะ เป็นความรู้สึกที่เหนื่อยมากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่เราแบบเริ่มท้อกับการเทรด เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องมาปั้นพอร์ตอีกแล้ว แล้วเริ่มจากพอร์ตเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราคิดไว้แล้วนะคะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราตั้งใจจะเอาเงินก้อนนี้แหละเอามาเสี่ยง ถ้ามันหมดก็หมดไม่เป็นไรแบบนี้ได้นะคะสำหรับสาย Over Trade ค่ะ ได้รวยแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ชอบการมาปั้นพอร์ตใหม่ เราไม่ชอบการพอร์ตแตกนะคะ การ MM หรือการ Money Management บริหารเงินทุนในการออกแต่ละล็อตเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ดีที่สุดเลยอิงจะบอกว่าเป็นการเทรดแบบสบายใจกว่าเยอะเลยค่ะดังนั้นถ้าใครสนใจเรื่องการเทรด forex นะคะ สามารถติดตามอิงได้เลยค่ะ แล้วเรามาปั้นพอร์ตเงินล้านด้วยกันนะคะ Kruingoneday Trading ค่ะ